สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่องพายภูผาพังโบวี่นะครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็ พังสมบัติ พายสองเมือง จะไปดื่มน้ำนะครับผม ฝากแม่แม่อู้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมอู้เอา ง่ายง่ายแห้งเถอะวะ โน่ อู้ เนี่ยเนี่ยมึงก็คักๆแม่ ง่ายสิจุดินเลยแม่ โอ้ครับครับนี่ครับนี่ที่ว่าคนอ้วนไปไปส่งกับกับพายบัวทอง งาสวยมากเลยครับผม หนุ่มน้อยอนาคตไกลสองเมืองจักปีเดียว สิบเจ็ดปีสมบัติเหรอครับ สมบัติยี่สิบสอง สองเมืองนี้สิบเจ็ดปีผม
ไป เอา
โอ้
จ้าสวยจ้าสวย
จ้าสวย
จ้าสวยเร็ว
จ้า โอ้ ครับจ้าสวยมากเลยนะครับผม เดี๋ยวลอง รถตามนะครับผม กินหญ้าไป ข้างถนนด้วยนะครับ ให้แม่ฟังเสียง มอเตอร์ไซค์ก็พอนะครับผมเพราะว่าไม่รู้พูดครับผมพูดไม่เก่งนะครับผม อ่ะอย่างน้องครับน้อย โอ้มามาครับ โอ้โห มาแล้ว เออ งาสวยมากๆเลยครับผมพายสองมือนี่งาโอ้ อยากให้ ภูผางา แบบนี้นะครับผม เรายังอายุเด็กอยู่ครับผม สมบูรณ์แข็งแรงครับผม ช้างช้างพายนี้ ถือว่าอ้วนนะครับผมถือว่าอ้วนสมบูรณ์นะครับผม ถ้า แบบนี้ถือว่าไม่ ไม่ผอมนะครับผม โอ้โหกินหญ้าไป เขาเรียกว่าเล็ม เล็มหญ้าไปเรื่อยครับผม เล็มหญ้าไปเรื่อย เล็มหญ้าเรื่อยไปเรื่อยครับผม วานบอกว่า มา จับช้างทีไร ไม่เคยเต็มร้อยสักทีครับผม <laughs> ใหม่ๆครับผมใหม่ๆครับผมเพิ่งมาได้ สักอาทิตย์หนึ่งครับผม แต่ก่อนน้องก็อยู่ภูเก็ต เห็นแล้วครับผมถึงที่ ดื่มน้ำ โอ้ ครับ บ่อที่ดื่มน้ำครับผม โอ้กินเยอะมากเลยครับผมสงสัยอร่อยน่าดูเลยครับ น้ำเย็นน้ำเด้น้ำลึกนะนี่สร้างนี่ โอ้กินดื่มน้ำนานมากๆเลยครับผมสงสัย จะอร่อยน่าดูครับผม ครับตอนนี้ก็ ควาญอ้วนก็ได้มารอ ตรงที่ผูกมัดนะครับผม ตรงที่ล่ามนะครับ น้องๆสองเชือกก็เดินมาเรื่อยๆครับผม ทานหญ้า ข้างทางมาด้วยแล้วก็ เดินมาเรื่อยๆนะครับ น้องสองเชือกนี้ไม่ไม่มีช่อง YouTube นะครับผม คุณพ่อคุณแม่ครับ น้องสองเชือกนี้ไม่มีช่อง YouTube นะครับผม ช้าง เราเอามาฝึก เลี้ยงแบบเหมือนกับ พาน้ำแตงมงคลน้อยนะครับผม เรามาฝึกเลี้ยง เราต่างคนต่างช่วยกันนะครับผม เป็นไงบ้างครับคุณแบงค์ ผ่านไหมครับผมโอ้โห ไปสองเมืองนี้ น่า น่าโหดมากครับผม ต้องไปส่ง พี่สาวก่อนครับผม สูสีแล้วอ่ะ ต้องคล่องแคล่วกว่านี้นะครับ ขอแบงค์ครับ เออ ถูกไหมนอนนั่นถูก
ดำปืนแล้วก่อนหมดแล้วครับ
ไป ถูเขาอีกอีกทาง
อ้าว ลงไปบ่วะ
เอาเนียนๆเด้อรุดเด้ นี่จังหวะ อันนี้มันเฮ็ด เขาก็โดนคันกระจับนี่ อีอย่างที่กันอีสมใจนอนทับเอานอนคันกระจับนี่
มีแต่ ของแท้ครับ อู้ งานยากไว้ดีวะ
เอา
งานสองมันนี่ขึ้นซ้ายขึ้นขวาเปล่า
ขึ้นใส่
ขึ้นซ้าย
จะเอาตัดที่เหลือมันขึ้นใส่ใส่มันขึ้นไม่ติด
ตัดจะเทื่อเลย
ตัดต้องเสียกันว่าบ้านตัดกับมึงเสียที่สองเลย
อืม ครับโอ้
ต้องเสียไฟมันสีเดียวเนาะ
เนาะ ครับ โอ
น่ารักมาก้วันนี้น่ารักมาก
อันนี้น่ารักมากครับผมคนแบงค์บอกว่าวันนี้พังสมบัติน่ารักมากครับผม เพราะว่าปกตินี่ควรมาจากที่บ้านนี่ไม่เคยเต็มร้อยเลยใช่ไหมพ่อแบงค์
ไม่เคยเต็มร้อยครับ
ไม่เคยเต็มร้อยเลย <laughs> คุณแบงค์บอกว่าไม่ผมไม่เคยเต็มร้อยเลยครับผม การเลี้ยงช้างเป็นการที่ต้องระวังให้มากที่สุดนะครับผม เขาก็มีความน่ารักของเขา อีกแบบอย่างนะครับผมเราก็ต้องระวัง ด้วยอีกแบบอย่างนะครับผม โอ้ เป็นไงบ้างครับ วันนี้ผ่าน ผ่านเลยครับผมโอ้ ทุกวันนี้มาไม่เคยเต็มร้อยเลย
มาไม่เคยเต็มร้อย
มาไม่เคยเต็มร้อยเลย เป็นยังไงบ้างครับผม บางวัน
ก็ ครึ่งครึ่งกลางๆห้าสิบห้าสิบ
เป็นเรื่องกลางห้าสิบห้าสิบโอ้ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคุณพ่อคุณแม่นะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสมบัติพายบัวทองด้วยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ